Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
สวัสดีอีกครั้งหนึ่งครับพี่น้องทุกท่านวันนี้เป็นช่วงเย็นๆนะครับ ผมก็ได้ทำวิดีโอวันนี้เป็นวัน เป็นวันที่ได้ทำวิดีโอสองวิดีโอเนื่องจากเมื่อวานไม่ได้ทำวิดีโอนะครับ วันนี้ก็เลยได้นำเอาวัตถุมงคลของครูบาอาจารย์ในยุคประมาณปีพศสองพันสี่ร้อยขึ้นมาเนี่ยเอามาให้กับ พี่น้อง ได้ชมนะครับวันนี้จะนำเอาภาพถ่ายหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าแล้วก็ เสือหลวงพ่อปานนะครับเสือหลวงพ่อปานวัดคลองด่านหรือวัดบางเหี้ยเอามาให้กับพี่น้อง อ ได้ชมลักษณะธรรมชาตินะครับว่ามีลักษณะเป็นอย่างไรนะครับ พี่น้องที่เข้ามาชมใหม่ๆเป็นครั้งแรกเป็นวิดีโอแรกนะครับเมื่อชมวิดีโอจบแล้วถ้าคิดว่าเป็นประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะฮะ จะได้ไม่พลาดวิดีโอสำหรับพี่น้องท่านเก่าๆที่อยากจะพูดคุยกับผมก็มาทางเบอร์โทร ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สอง เก้า หก ห้า หก หรือเพิ่มเพื่อนทางไลน์ด้วยเบอร์โทรนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ติดต่อทักเข้ามาได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มต้นจาก ภาพถ่ายก่อนดีกว่าเนาะ ภาพถ่ายของหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า ต้องเรียกว่าวัตถุมงคลของหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าถึงท่านจะมรณภาพไปประมาณ หนึ่งร้อยกว่าปีแล้วนะครับ หนึ่งร้อยสองปีฮะ หลวงปู่ศุขเนี่ยมรณภาพไปหนึ่งร้อยสองปีเพราะฉะนั้นภาพเหล่านี้จะต้องมีอายุเกินหนึ่งร้อยปีขึ้นไปนะครับเพราะว่าตั้งแต่ปีมรณภาพของหลวงปู่นั่นก็ปีสองสี่หกหกท่านมรณภาพนะครับ ซึ่งภาพเหล่านี้เกิดก่อนที่ท่านจะมรณภาพหลายปีเลยทีเดียวนะครับ ภาพหลวงปู่ศุขหรือว่าวัตถุมงคลหลวงปู่ศุขนะไม่ว่าจะเป็นพระ เนื้อชินตะกัวพิมพ์ประภามณฑลนะครับ หรือพระ พวกเสื้อยันพวกตะกรุดพวกมีดหมอของท่าน ล้วนแต่มีความศักดิ์สิทธิ์มีประสบการณ์ เป็นที่สุดนะฮะมีประสบการณ์มากแล้วก็ราคาแพงแม้แต่ภาพถ่ายของท่านก็มีราคาแพงมากๆวัตถุมงคลของท่านเนี่ย หลักหมื่นนี่ แทบหาไม่เจอนะครับมีแต่หลักแสนหลักล้านทั้งนั้นนะเพราะความหายากเพราะประสบการณ์นั่นเองนะครับ ก็วัตถุมงคลทั้งสองชิ้นนี้ผมได้มาจากตระกูลที่เป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าและเป็นตระกูล ที่เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อเดิมโดยตรงนะครับซึ่งตระกูลนี้ได้ไปร่ำเรียนวิชากับหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่ามีหลักฐานชัดเจนนะครับ มีหลักฐานชัดเจนแล้วก็เรียนวิชากับหลวงพ่อเดิมด้วยเพราะฉะนั้นคนที่เก็บนี่ก็ต้องเรียกว่าเป็นคนเก่าแก่นะครับท่านเสียไปห้าสิบกว่าปีแล้วนะของตกอยู่มาที่รุ่นลูกของท่านซึ่งมีอายุเก้าสิบกว่าปีนะครับ อ่าเนี่ยก็จะมาให้ท่านได้ชม อ่ะเดี๋ยวมาดูภาพถ่ายที่ผมได้มาจากตระกูลนี้นะครับอ่าภาพถ่ายนี้ก็เดี๋ยวเราดูอ่าจาก ที่ผมถ่ายภาพไว้ก่อนดีกว่านะ นี่นะครับ ภาพถ่ายนี้นั่งเก้าอี้หวายนะครับ นี่นะครับ ก็เก่ามากเลยทีเดียวนะกรอบเนี่ย กรอบภายนอกเนี่ยเป็นทองเหลืองตีพับแบบโบราณนะครับภาพนี้เป็นภาพ อัดกรอบกระจกนะเป็นภาพอัดกรอบกระจกเป็นภาพที่เก่ามากนะฮะเราเห็นกรอบข้างนอกเราก็รู้ว่าเก่าขนาดไหนนะครับ แล้วก็ได้มาจากตระกูลที่เป็นตระกูลลูกศิษย์ของท่านโดยตรงด้วยนะร่ำเรียนวิชาจากหลวงปู่มาโดยตรงนะร่ำเรียนวิชาไม่ว่าจะเป็นวิชาสมุนไพรวิชาพระคาถาอาคมอะไรต่างๆก็เรียนมาจากหลวงปู่ศุขเรียนมาจากหลวงพ่อเดิมเรียนมาจากหลวงพ่อเนียมวัดเสาธงทองนะ นี่นะครับ ก็ดูความเก่า ความเก่าของกระจกนะฮะความเก่าของภาพนะฮะความเก่าของ กรอบที่เป็นทองเหลืองเนี่ยอาจกรอบมาแต่เดิมนะฮะจับกรอบมาแต่เดิมนี่นะครับ ดู นี่ดูภาพ ดูภาพที่ อันนี้เป็นภาพ ซีเปียนะเป็นภาพซีเปียเราดูพวก พื้นผิวของภาพเนี่ยนะฮะที่อยู่ในกระจกเนี่ยแตกระแหงเลยนะครับ เนี่ยพื้นผิวเนี่ยเห็นไหมครับแตกระแหงแบบนี้เก่าสุดๆนะฮะดูง่ายสุดๆแล้วนะครับเนี่ย เห็นไหมครับภาพ นี่ ดูง่ายสุดๆแล้ว ดูภาพสิครับ ความเก่าของภาพนี่นะดูความเก่าของพวก ทองเหลืองนะแผ่นทองเหลืองที่จับกรอบนี่นะ ประสบการณ์สูงนะครับประสบการณ์ทางด้านเมตตามหานิยมคงกระพันชาตรีแคล้วคลาดป้องกันอันตรายต่างๆได้มากมายเลยนะฮะสำหรับวัตถุมงคลหลวงปู่ ของหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ เป็นพระเกจิคณาจารย์ที่คนรู้จักกันทั่วฟ้าเมืองไทยและก็เป็นที่ปรารถนา อยากจะได้วัตถุมงคลของท่านไว้นะครับไม่ว่าคนยุคไหนๆก็อยากจะได้ของหลวงปู่ศุขทั้งนั้นนะครับ นี่ ชื่อเสียงโด่งดังมากท่านดังขนาดไหนดังดังในยุคของท่านเนี่ยนะครับแม้แต่เชื้อพระวงศ์อย่างเช่นเสด็จกรมหลวงชุมพรนี่ก็ไปฝากตัวเป็นศิษย์นะครับ ไปฝากตัวเป็นศิษย์ ผู้ใกล้ชิดหลวงปู่เลยนะ นี่นะครับเสด็จกรมหลวงชุมพรนะครับ เนี่ย ดูภาพสิครับที่ โอ้โหเห็นไหมครับภาพนี้แตกแตกลายงาเลยไหมครับภาพความเก่านะ นี่ความเก่าของภาพดูง่ายๆนะครับดูง่ายมากและที่ไปที่มาก็ชัดเจนด้วยนะ ที่ไปที่มาก็ชัดเจนด้วย อ่ะดู ด้านหลังนี่จานตัวพุทธ ตัวพุทธม้วน นะฮะ นี่เห็นไหมครับ เก่ามาก นะครับเก่ามาก อืมดูดิครับ นี่ เหมือนเงินเลย <laughs> เหมือนแผ่นเงินเลยนะครับเนี่ยเหมือนแผ่นเงินเลย นี่ดูภาพโอ้โห สวยสุดๆนะครับสวยสุดๆนี่ อ๋อเก่าเก่าจนเก่าจนเกือบผุอ่ะนะครับเก่าจนเกือบผุสำหรับ อ่า พวกแผ่นทองอ่าแผ่นที่ทำเป็นกรอบนี่นะ เนี่ยแผ่นที่ทำเป็นกรอบ อ่าเดี๋ยวดูใกล้ๆ อืม แผ่นเงินมั้งครับไม่ใช่ทองเหลืองนะครับแผ่นเงิน แผ่นเงินแผ่นเงินนะครับไม่ใช่ทองเหลือง เงินเก่ามาก อืม กล้องก็ไม่ค่อยโฟกัสนะ เนี่ยแผ่นเงินเก่าๆนะครับ เนี่ยดู กล้องไม่โฟกัสเลยนะครับ ระหว่างสองกล้องไม่ส่องไม่ส่องดีกว่า นี่นะครับ เก่าสุดๆ แผ่นพวกนี้ผุแล้วนะครับ นี่ ผุแล้ว นี่ผุ ภาพยังดูดีอยู่เลยนะครับภาพยังไม่ได้ชำรุดยังไม่ได้เสียหายนะเป็นภาพอัดกรอบกระจกเก่าๆอัดกรอบกระจกแบบโบราณโบราณนะครับนี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งชิ้นที่หายากมากนะครับ เนี่ยกรอบแบบนี้ดูง่ายสบายตานะครับภาพแบบนี้ดูง่ายสบายตามากนะครับ อันนี้รอยจานนะ นี่รอยจานตัวพุทธม้วนนะตัวพุทธม้วน แล้วก็มีการจานยันล้อมตัวพุทธด้วยนะครับ นี่ดูนะครับนี่นี่ แค่ดูภายนอกนี่ก็งดงามแล้วนะครับและยิ่งดูภาพนี่ก็ยิ่งสวยถือว่าเป็นภาพที่สมบูรณ์นะครับถือว่าเป็นภาพที่สมบูรณ์ไม่ได้เสียหายไม่ได้โดนน้ำไม่ได้โดนอะไรเพียงแต่ มีความแห้งตามการตามกาลเวลาเพราะอายุร้อยกว่าปีนะครับนี่อายุร้อยกว่าปีก็มีความแห้งมีความ ลั่นบนผิวภาพนะครับ มีการแตกลายงาบนผิวผิวของภาพนะครับ ดูง่ายนะครับภาพนี้ ที่ไปที่มาชัดเจนอีกด้วยนะครับ มีรอยจานหลวงพ่อด้วยมีจานรอยจานหลวงปู่ด้วยนะครับนี่สำหรับชิ้นหนึ่งนะครับเอามารีวิวสั้นๆ เดี๋ยวให้ดูอีกชิ้นหนึ่ง ชิ้นนี้ อยู่ในตลับฝีผึ้งนะเป็นของหลวงพ่อปานเขาบอกว่าถ้าเสือนี่ต้องต้องหลวงพ่อปานหนุมานนี่ต้องหลวงพ่อสุนวัดศาลากุลนะครับเนี่ยเสือหลวงพ่อปานวัดคลองด่านหรือวัดบางเฮียนะครับ ชิ้นเนี้ยอยู่ในตลับฝีผึ้งนะครับอยู่ในตลับฝีผึ้งผมแกะเอามาล้างเอามาล้างทำความสะอาดกับ แชมพูนะต้องถูออกนะครับแชมพูถูออก ตลับฝีผึ้งอันเนี้ยนะตลับฝีผึ้งอันเนี้ยดูเนี่ยเนี่ยตลับฝีผึ้งเก่าๆอันนี้นะนี่ ตลับฝีผึ้งเก่าๆอันเนี้ยอยู่ในเนี้ยนะครับเดี๋ยวแกะให้ดู นี่ผมก็แกะเอาสิงออกไปนะแกะเอาแกะเอาเสือนะแกะเอาเสือออกไปจากตลับนี้แหละนะครับ เออ เกือบ อ่ะ เอาไปจับแล้วก็เปื้อนแหละ เปื้อนน้ำมันเปื้อนเปื้อนฝีผึ้งนะครับเปื้อนเปื้อนฝีผึ้งเดี๋ยวขอเช็ดมือก่อนนะครับ อ่ะ นี่ มาดู เสือตัวนี้นะครับ เสือตัวนี้มีจานเต็มเลยนะ นี่เป็นเสือ หลวงพ่อปานนะครับนี่รูเขี้ยวทะลุนี่เลยโปร่ง นี่เขี้ยวนี่ทะลุนี่ รอยจานนะครับนี่รอยจาน ตัวนี้ตัวกำลังพอดีพอดีเลยนะครับไม่ไม่ใหญ่ไม่เล็กนะครับไม่ใหญ่ไม่เล็กนะครับ นี่ล้างฝีผึ้งออกมาแล้วนะครับ นี่ ดูรอยจานนี่ ดูรอยจาน ตรงบริเวณขาเนี่ยจานคำว่าลือลือไว้นะครับ ส่วนตรงตรงตัวเนี่ยตรงตัวตรงตัวเสือเนี่ยนะครับจาน เหมือนเลขเจ็ดไว้นะครับจานเหมือนเลขเจ็ดไว้ ทั้งสองด้านนะครับ ส่วน สะโพกก็จะจานคำว่าลือลือนะฮะจานคำว่าลือลือไว้ ส่วนที่ขานะครับ ขาก็จะจานตัวอุไว้ทั้งสองตัวนะครับ ไว้ทั้งสองขานะครับ เนี่ยตัวอุ เนี่ยตัวอุนะครับจานไว้อย่างนี้นะครับ ปากหุบนะฮะตาลูกเต๋าหูตั้งเนี่ยเป็นเอกลักษณ์ ด้านในก็ยังปรากฏฝีผึ้งอยู่เลยนะตามซอกหูเนี่ยนะ ยังปรากฏฝีผึ้งเนี่ยตามบริเวณเนี่ยปรากฏฝีผึ้งตามรูจมูกตาม ซอกหู บริเวณซอกตรงนี้ก็ ฝีผึ้งเข้าไปอุดนะครับนี่ ฝีผึ้งเข้าไปอุดนี่บริเวณนี้นะครับ นี่นะครับ ตรง ด้านนี้ ด้านด้านด้านก้นนะฮะ ตัวด้านบนนี่เหมือนเลขสามหรือเลข หรือตัวอุนะฮะตัวอุสองตัว เนี่ยนะครับ แล้วก็จานยันกอย่าเนี่ยยันกอย่าไว้ทั้งซ้ายและขวา ทางบริเวณนี้ ลือลือนะครับ ลือลือนะครับ ก็ เป็นงาอ่าไม่ใช่งาเป็นเขี้ยวเป็นเขี้ยวที่ มีความเก่าความฉ่ำนะล้างล้างเอาฝีผึ้งออกมาแล้วก็ยังมีความเก่าความฉ่ำนะครับ ตัวนี้ก็ขนาดกำลังพอดีพอดีเลยนะครับนี่ ขนาดกำลังพอดีเสือของหลวงพ่อปานเนี่ยมีประสบการณ์สูงนะครับมีประสบการณ์สูงทางด้านคงกระพันชาตรีแคล้วคลาดเมตตามหานิยมนะครับครบสูตรนะครับสำหรับเสือหลวงพ่อปานนะครับแล้วเสือตัวนี้ก็เป็นตัวที่สวยซะด้วยนะครับเป็นตัวที่สวยดูดิครับ อ่า อ่าที่ ที่ปลายเท้าที่ปลายเท้านี่ก็เหมือนเหมือนเลขเจ็ดนะฮะเห็นไหมครับที่อุ้งเท้าหลังเนี่ยเหมือนเลขเจ็ด อ่า ทั้งสองด้านเลยนะครับทั้งสองด้านเลย เนี่ยทั้งสองด้านเลยเหมือนเลขเจ็ดนะต้องอุ้งเท้าหลัง อ่าสะโพกลือลือนะฮะสะโพกลือลือ เนี่ย ลำตัวก็จานไว้อย่างนี้ทั้งสองด้านนะครับ นี่หูตา นี่ โตอุอ่าอุไว้ทั้ง ด้านหน้าด้านขาหน้านะครับ นิ้วมีสี่นิ้วนะครับ นี่มีสี่นิ้ว หางม้วนตวัดมาทางด้าน ทางด้านซ้ายมือของเรานะฮะทางด้านซ้ายมือของเราหางม้วนมานะครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะที่ ที่น่ารักมากนะครับตัวนี้เป็นตัวที่น่ารักแล้วก็รอยจานครบสูตรนะครับ รอยจานครบสูตรแบบนี้ นี่ก็เอามาให้กับ พี่น้องได้ชมสองชิ้น งามๆที่ไปที่มาดีนะครับที่ไปที่มาดีสองชิ้นอย่างนี้เลยนะครับ นี่จากตระกูลเก่าแก่จริงๆเก็บกันมาเป็นร้อยปีนะครับ นี่ นะครับ เอามาให้ชมนะครับ ก็เป็นถือว่าเป็นการรีวิวถือว่าเป็นการรีวิวเป็นวิดีโอสั้นๆนะครับประมาณสักสิบห้า สิบหกนาทีนะครับ ประมาณนี้ พี่น้องที่เข้ามาชมใหม่ๆอย่าลืมนะฮะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับถ้าคิดว่าเป็นประโยชน์ต่อการศึกษาเรียนรู้นะครับสำหรับพี่น้องท่านเก่าๆถ้าอยากจะพูดคุยกับผมก็มาทางเบอร์โทร ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สอง เก้า หก ห้า หก ตรงนี้เป็นช่องทางติดต่อโดยตรงกับผมทางทางเบอร์โทรนะครับ หรือ ท่านเพิ่มเพื่อนทางไลน์ด้วยเบอร์โทรนี้นะฮะเพิ่มเพื่อนทางไลน์ด้วยเบอร์โทรนี้ก็ติดต่อเข้ามาพูดคุยรู้จักกันหรือว่าแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องบูชาวัตถุมงคลของครูบาอาจารย์แล้วเกิดปาฏิหาริย์อย่างไรเกิดประสบการณ์อย่างไรก็สามารถแชร์มาให้ผมได้ฟังได้อ่านได้นะครับ จะได้เพิ่มความศรัทธาจะได้เพิ่มประสบการณ์ เรื่องไหนที่เป็นที่น่าสนใจผมก็จะขออนุญาตนำมาเล่าต่อนะประมาณนี้นะครับ โอเคครับวันนี้ ก็มาพบกับผมช่วงเย็นๆนี้เลยนะครับช่วงเย็นๆก็ เวลาก็ประมาณสัก สิบหก สิบเจ็ด นาทีนะครับ วิดีโอนี้ก็คงจะยุติไว้แค่นี้นะครับแล้วก็ พบกับผมวิดีโอถัดไปในวันพรุ่งนี้นะครับครับสวัสดีครับผมมิสเตอร์แซมครับ
बुद्धं शरणं गच्छामि। धम्मं शरणं गच्छामि। सङ्घं शरणं गच्छामि।